สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่กันนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event CRIMSON STORM นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแหละพี่ก็เหลือแค่ชิ้นส่วนเดียวพี่ก็จะทำการ เรียกเดิน ให้เธอได้เจอหนทางเดินไกลเดี๋ยวนะกูเหลือเท่าไหร่วันนี้ ตัวกับใจเธอต้องการ โอเคมาครบแล้ว ชึบเราก็ไปกด มันก็จะได้สองร้อยชิ้นนะอืม รีคงไม่ได้อะไรแล้วนี่เอาเฮีย เอองั้นกูไม่รีแล้วเฮียไม่มีเฮียอะไรดีเลยเดี๋ยว อืมเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง photo resin สามอันจะเอาไปดีแล้วไหมเนี่ยกู คิดหนักเลยนะเนี่ย แต่จริงๆอยากจะเอา photo resin นะแต่มันน้อยเกินสามอัน เอาไปทำดุยอะไรวะเนี่ยเอานี้ดีกว่า แล้วก็พอแล้ว โอเคเดี๋ยวนะหมดแล้วนะ โอเคแค่ขึ้นสูตรแหละ แต่ว่าใช้โกไปประมาณน่าจะเกือบเกือบ ห้าพันกว่ากว่า หลายคนในโรงทำไมเจ็ดพันกว่าเจ็ดพันกว่าเกิดจากไอ้นี่ไง พี่รี พี่รีเฟรมไปมันใช้ทีละร้อยก็ประมาณสิบสี่วันก็พันสี่ แล้วก็ มาซื้อไอ้นี่อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวนะไอ้เดี๋ยวอยู่ไหนวะ อันนี้พี่ค่อยๆเล่นนะเพราะมันยังเหลืออีกตั้งหกวันเล่นวันละร้อยพอยก็พอแล้ว นี่ก็เหลือไม่มากแล้วไม่รีบ เดี๋ยวนะเอ๊ะ อ้าวพี่ request กู quest หาอะไรวะเนี่ยแต่ละ แต่ละมือแต่ละ day กูละปวดเหตุเดี๋ยวเก็บของได้ยังวะยัง โอเคเรามาดูรถกันดีกว่า อ๋อต้อง unlock ก่อนนี้เนาะ เฮ้ย ไม่ unlock วะเหี้ยแม่งค้างเดี๋ยว เอ้าอะไรของมันวะ เอออืมมา มันก็มาดูอัพอะไรได้บ้างอืม สามสี่ ห้า ได้แค่หกอะ <laughs> ตอนนั้นไม่พอ ก็เพิ่มชิวไปก่อนอืม ส่วนอันนี้ พี่ก็อัพไปบางส่วนนะ พยายามจะเล่นให้ผ่านด่านสี่สิบอยู่เหมือนกันอืม ส่วนนี้ค่าพอยบวกเท่าไหร่วะบวกแปด ก็บวกมาพอคันนี้นะเดี๋ยวไม่ใช่สิ อันนี้มันบวกแปดอันนี้นะบวกสิบหกแน่เลยโอ้ยเชี่ยบวกยี่สิบเลยเว้ย โอ้โหบวกเยอะเหมือนกันนะนี่ ถือว่าบวกเยอะก็มาอัปเดตตัวนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวต้องใช้ up เท่าไหร่วะโอ้ยยี่ห้า แสดงว่ารถมัน level up ได้เยอะอยู่นะอืม เดี๋ยวเราไปลองเปิดชิปดูก่อนอ่ะมา แต่คันเนี้ยมันจะเน้นไปทางไม่ได้สายโจมตีนะ นี่ไปทางสายฮิวซะมากกว่า เดี๋ยว ไม่รู้ผสมรวมอะไรได้บ้างบอกว่าเดี๋ยวดูก่อน เอ้ายังเหลือเวเฟอร์อีกอันนี้ว่ะ โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งหนึ่งโอ้ยเหี้ยสีขาว น้ำตากูจะไหล นี่เดี๋ยวมีอะไรบ้างวะ special พี่ใช้อยู่อืม special เอา ไรเฟิล นี่พี่ก็ใส่ไรเฟิลอยู่แล้วนี่วะ โอเค งั้นก็ รวมสักอันเป็นอะไรดีวะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ พิทอน เฮด ชานจริงๆอันนี้ก็ดีนะนีเกตอะแต่ว่าพี่ไม่เอามันเบามันเปอร์เซ็นต์มันน้อยแทบจะไม่ติดเลยดีวะ โอเคเรามาเป็นรวมเม็ดใหญ่ดีกว่า โอ้ก็ดีเหมือนกันนะเอาไรเออร์หก ถอนใส่ดีไหมวะเนี่ย โอเคโอเคถอนใส่ก็ได้ แม่งลด special ซอมบี้แต่ได้เอาไรเออร์เพิ่มมาหกก็ถือว่าโอเคนะ นะมีอันไหนแม่งรวมอีกไหมวะ อ่ะนี่รวมได้เฮ้ยเดี๋ยว ว่ากูรวมค่อยๆรวมทีละอันก่อนดีกว่าไม่เหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวรั่วเลย เอาสีธรรมดารวมกัน เฟรมเบน cooldown สอง เตอร์ไฟเลต โรบัตเตอร์คัตเตอร์ ลิคอยโอเค ปลดล็อกก่อนเดี๋ยว ไหม ได้อะไรวะ โอ้โหหนึ่งจุดห้า อันนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะ arena แต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ที่ใช้อยู่มันจะเป็น body กับ special อยู่ไงส่วนนี้ก็เป็น สอง ส่วนนี้พี่จะเป็นพวกประเภทเน้นพวก damage โดยตรงมากกว่าไม่ค่อยเน้นที่เลือด มีอันเนี้ยที่ว่าบอสพอดีพี่เผลอไอ้นี่ไปไง เผลอมือลั่นไปหน่อย ตอนนั้นส่วนใหญ่สังเกตแล้วจะเป็นพวก outlier อะไรเงี้ย special rifle แล้วก็เป็นพวก damage รวมเงี้ยอะไรเงี้ยใช่ไหม คลิปที่พี่ใส่จะเป็นพวกประมาณนี้แล้วก็มี body body เราจะใช้บ่อยอยู่ อืมมีเนี้ย outlier กลายเป็นมีชิปม่วงสามอันแล้วกูเดี๋ยว โอเคก็ เดี๋ยวนะ ไปลองในโหมดหน่อยไหมอืม อย่าง ด่านที่พอจะไหวก็น่าจะมีด่านนี้ละมั้ง เดี๋ยวให้กูต้องเปลี่ยนรถด้วยนี่หว่า ลืมสนิทไอ้เงี้ย มา เจลองคัตเชอร์ skill ด้วย อ่ะมา มันใช้แค่ skill มันคือ heal แค่นั้นเอง เออ เดี๋ยวนะให้ skill เหี้ยอะไรกูมาเนี่ย โอ้ skill หมูบ้างนะ ก้าวถึงกระเกาหัวเลยกู อืม อ่ะไซโลได้ไซโลไฮดิเซอร์ได้ อืม เออเฟรมเบนมากำลังอยากได้พอดี รู้สึกพี่ชิปที่พี่ใส่อยู่มันจะเป็นชิปเพิ่มการชิ่งของสายฟ้าด้วยมั้ง ใช่ โอ้ยลด cooldown ก่อนเลยจะได้ยิงบ่อยๆ เราสามารถคลิกเลือกเป้าได้นะ บางคนไม่รู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมันไม่ใช่ว่าไอ้นี่ได้นะเราสามารถล็อกเป้าได้นะ สายฟ้าคุณจะออกไปเนี่ย ไม่มีแววไม่มีวี่ไม่มีแววว่ามันจะออกให้กูเลย เออ ออกเถอะ ไอ้เฮียไม่อัพมาห้าแล้วนะเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ออกให้กูจริงๆนะเนี่ย โคตรจังไรนะไม่ออก โอ้ย speed bullet อีกกู จะบ้าตายให้อะไร skill อะไรกูมาวะเนี่ย อือจะเยอะไปไหนวะเนี่ย อ่ะโอเค ล็อกนะครับพี่ ไม่มันก็ชิ่งดีเหมือนกันนะ เอา cooldown ดีกว่า เอาเฮ้ยทำไมมันหลุดเดินมาที่นี่ได้ตัวหนึ่งวะ เราสามารถล็อกเป้าได้เห็นไหม สมมติไอ้ตัวที่มันหลุดหลุดเราล็อกได้นะ เห็นไหมมันจะขึ้นตัวเนี่ยสามเหลี่ยม แต่แอนเฟรมเดนเลยวัดหลุด แม่ง skill ไม่ออกจริงเหรอวะ ไอ้นี่แม่งกูโคตรกูโคตรเลื้อนเลยนะเนี่ย มา เออแหมกว่าจะออก ฮะไม่รอกู skill จบเกมเลยเหรอวะเพื่อน แม่ กว่าจะออก บอกไม่รอเกมจบแล้วครับพี่อืม เอาดูดิ อ๋อมาฟื้น อ่ะแล้วลองดิ อ๋อมันขึ้นให้เป็น perfect ด้วยนี่นะ อ๋อมันก็ถือว่าใช้ได้นะถ้าเน้นทำ perfect clear ก็ใช้รถตัวนี้ก็ได้อยู่นะ ถ้ามันฟื้นเลือดได้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะ อืม ก็น่าจบกันไปแล้วครับกับการรีวิว รถ Crimson Storm นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่แบบ ต่ออายุชีวิตได้นะถ้าเราอัพมาเยอะๆอะไรเงี้ย ก็เป็นไงครับใครมีก็คอมเมนต์กันมาได้นะซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะครับพี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ